สวัสดีครับ ร้านผู้หยอดไม้เก่านะครับผม วันนี้พามาชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ วันนี้เราเอาบ้านมาส่งลูกค้าที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม อำเภอลับแลนะครับ ตอนนี้ก็ มากันสามคันนะครับผม ครับมาถึงกันตั้งแต่เช้าๆนะครับ ประมาณหกเจ็ดโมงนะครับผม บรรยากาศนะครับ เราไปดูพื้นที่วางตัวบ้านกันนะครับผม ครับ พื้นที่จะอยู่ตรงนู้นนะครับที่เป็นปูนนะครับ อันนี้ก็เป็น สระที่ลูกค้าขุดไว้นะครับผม ครับ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่จะวางตัวบ้านนะครับ
ป๋าถมไม่นานนะครับ
อันนี้จะเป็น ส่วนของห้องโถงกับระเบียงนะครับผม นะครับ ห้องโถงนี่กว้างเจ็ดเมตรนะครับผม ลึก สิบเมตรนะครับผมเจ็ดคูณสิบนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบชิ้นส่วนที่เป็นห้องโถงเสร็จแล้วนะครับผม นะครับก็เหลือชิ้นส่วนที่จะเป็น ห้องนอนห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็น ส่วนที่จะวางห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนสองห้องนอนนะครับผม ครับจะหักเป็นตัว แอล ออกมานะครับ ด้านจั่วเนี่ยจะหันมาทางหน้าด้านหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวคอยดูตอนที่เขาประกอบแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ประกอบเป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับมุงหลังคานะครับ ติดขอบสันนะครับผมเก็บรายละเอียดสีต่างๆเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลังขัดพื้นระเบียงนะครับผม เพื่อเตรียมที่จะลงเงา นะครับ อันนี้เรา ไปดูรอบๆตัวบ้านกันนะครับ บ้านจะเป็นทรงจั่วนะครับผม หักเป็นตัว L นะครับ นะครับ ด้านนี้จะเป็น ตัวห้องนอน ด้านหน้านะครับมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงนะครับผม ครับเดี๋ยว ดูรายละเอียดรอบด้านก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นงานไม้ฝานะครับ ด้านนอกจะตีเป็นแบบ แนวนอนนะครับผมบางใบประกบนะครับ ครับมีหน้าต่าง เป็นบานเลื่อนสไลด์นะครับ ครับยาว อันนี้เป็นงานฝาไม้ฝา นะครับผม ครับ ฝา รอบนอกก็ตีเป็นฝาบางใบเหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับจะเป็นด้านหลัง นะครับ หักเป็น ตัว L ไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระจกของห้องโถงนะครับผมเป็นหน้าต่างของห้องโถงนะครับจะเป็น แนวยาวแนวตรงเลยนะครับ นะครับ อันนี้ให้ดูลอดด้านล่างนะครับ เราวางข้อสองรัดคู่นะครับ ลอดเราก็วางถี่นะครับผม แข็งแรงนะครับ ขาสามารถดีดสูงได้นะครับหรือว่าวางปกติก็แข็งแรง นะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นบานหน้าต่างนะครับ หลังคานี่เป็น ของ เอส ซี จี นะครับผมเป็นลอนคู่นะครับ วันด้านนี้จะเป็นด้านข้างนะครับผม ครับด้านบนลูกค้าจะลูกค้าติดกระจกนะครับ เพื่อรับแสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง สวยงามครับผมฝาเป็นแนวนอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ ห้อยขานะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านบนกันครับ เดินขึ้นมาจะเป็น ระเบียงนะครับเป็นระเบียงเปิดนะครับผม อันนี้ในอนาคตลูกค้าอาจจะ ทำที่คุม มานะครับ แล้วก็จะมี เก้าอี้ห้อยขานะครับผม ครับทั้งสองด้านเลยครับด้านนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ห้อยขา นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ไล่ลงเงา พื้นระเบียง นะครับ เราเข้าไปดู ในตัวบ้านกันนะครับ เดินเข้ามาจะเป็นอันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับผมขนาดใหญ่เลยนะครับ เจ็ดคูณสิบเมตรนะครับ พร้อมตีฝ้าเรียบนะครับ เป็นแบบท้องเรือนะครับผม ครับทำให้ ตัวห้องโถงนี่ดู โปร่งแล้วก็ดูโล่งนะครับ ครับดูกว้างมากนะครับผม ครับฝาด้านในเนี่ยจะตีเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ด้านนอกเป็นแบบแนวนอนนะครับผม ครับ โชว์ คานบนนะครับสวยงาม นะครับ อันนี้ก็ ด้านในนี่ลงเงาเสร็จหมดแล้วนะครับผม ครับห้องโถงใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะครับ ดูห้องนอนห้องแรกก่อนนะครับ ห้องนอนห้องแรกนะครับผม จะอยู่ทาง ด้านหลังตัวบ้านนะครับ อันนี้ ขนาดของห้องนอน สี่คูณสี่เมตรนะครับผม นะครับ บาน หน้าต่างก็เป็นบานเลื่อนสไลด์นะครับมองออกไปจะเป็น เนินเขานะครับผม ธรรมชาติสวยงามมากครับ ฝั่งด้านนี้ก็ ก็จะเห็น เนินเขาเหมือนกันนะครับผม นะครับ ฝาด้านในก็เป็นแบบแนวตั้งนะครับผม นะครับตีฝ้าแบบท้องเรือนะครับโชว์คานบนนะครับ สวยงาม สีที่ใช้คือลูกค้าให้เน้นเป็นแบบสีธรรมชาตินะครับผม คือไม่ให้กลบลายไม้นะครับ อันนี้ก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นะครับห้องโถงครับ ดูโล่งมาก ครับ ถัดมาจะเป็น ห้องน้ำนะครับผมจะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องโถงกับ ห้องนอนด้านตัวหน้าบ้านกับหลังบ้านนะครับ ครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำ ลูกค้าก็จะปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์เพิ่มเติมนะครับ โอเค ถัดมาอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ นี้ห้องนอนนี้ขนาด สี่คูณห้าเมตรนะครับผมจะอยู่ ตรงตรง หน้าบ้านนะครับ นะครับ ตีฝ้าท้องเรือสวยงาม ครับ บานเลื่อนสไลด์นะครับผม แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้านะครับ แบบบิวอินนะครับ แล้วก็มี หน้าต่างนะครับสามารถทำเป็นประตูได้ครับผม เดินออกไปตรงระเบียงได้เลย นะครับ โอเคครับ แล้วก็ในห้องนอนห้องนี้นะครับจะมีประตูนะครับผมเพื่อจะเข้าห้องน้ำนะครับเป็นบานเลื่อนสไลด์นะครับ นะครับ สามารถ เข้าห้องน้ำได้ในห้องนอน ห้องใหญ่นี้นะครับผม แล้วก็ทะลุออกไป ห้องโถงได้นะครับ โอเค ครับหน้าต่างรอบ มองเห็น ธรรมชาติอันสวยงามนะครับ ด้านข้างด้านโน้นก็จะเป็น สระน้ำนะครับผมบ่อ เลี้ยงปลานะครับ ครับดูบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นสวน ทุเรียนแล้วก็ มะยงชิดนะครับผม นะครับ เป็น อยู่ใจกลางธรรมชาติหุบเขานะครับ มองด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นเนินเขานะครับผม ดูสวยงาม
สภาพเดิมแต่เขาไม่ได้มา
นะครับ
เขาต้องลดบ้าง
ตอนนี้ก็กำลัง ไล่ลงเงาพื้นนะครับพื้นระเบียง
ใช่ค่าอาหารก็ไม่ต้องเสียจริงๆไอ้พวกเนี้ยเขาน่าจะลด
นะครับ สวยงามมาก
แน่นอน
ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับบ้านหนึ่งหลังนะครับ เป็นรูปตัว แอล นะครับ หนึ่งห้องโถง ขนาดใหญ่นะครับ สองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำ ครับ วันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ท่านไหนสนใจก็อย่าลืม แวะเข้ามาดูงานเราได้นะครับ เรามีอยู่สองสาขานะครับผมมี ที่นครสวรรค์แล้วก็ระยองนะครับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ